สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้า รอท่านผู้ชมมาก่อนนะคะอีกแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องอ้วนอ้วนมากอ้วนชิบหายอ้วนเกิดตายเปิดรีวิวสินค้าปุ๊บโอ้ยอ้วนดมก็อ้วนดูก็อ้วนเรามีตัวช่วยดีๆค่ะคุณขาวันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะพี่พิมพ์คะพี่พิมพ์สวยเหมือนกระเทยเลยค่ะอีนี่ไม่ใช่พิมพ์ริพายอันนี้ MadamPam MadamPam เป็นกระเทยกระเทยก็คือกระเทยเรามีอาหารเสริมตัวใหม่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำให้คุณลดความอ้วนทำให้คุณสวยนี่เลยค่ะอาหารในรูปแบบเม็ดแดกเสร็จปุ๊บอ้วกก่อนกินค่ะไม่ต้องกินคุณก็หายอ้วน <laughs> อยากได้ไหมคะอยากได้ไหมคะคุณลูกค้า อยากได้ ซี เอฟ มาเลยค่ะพี่พิมพ์ค่ะแล้วมีอย่างอื่นให้กินอีกไหมคะแบบเป็นของหวานของหวานได้เลยค่ะคุณลูกค้า MadamPam จัดให้นะคะผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเป็นของที่ดีเยี่ยมมากเป็นไอศครีมค่ะคุณลูกค้าคะดูนะคะดูค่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 ะไอศครีมอร่อยมากอืมเลียเท่าไหร่ก็ไม่หมดเพราะเป็นพลาสติกกินไม่ได้ <laughs> อมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อมเสร็จใช้ทำอย่างอื่นได้ต่อค่ะ <laughs> ไม่อ้วนเพราะอะไรแดกไม่ได้นะคะอ่ะถามเรื่องความสวยความงามพี่พิมสวยเหมือนอะไรคะสวยเหมือนหมาค่ะมึงสิคะสวยเหมือนหมานี่สวยแบบนี้เนี่ยอืม full option พุดเดิ้ล <laughs> เรามาดูถึงแป้งกันบ้างแป้ง cushion ตัวนี้คือดีมากราคา ห้าพัน กว่าบาทขายได้ไหมไม่ขายเพราะอะไรแพงเกินขายอยู่ที่พันหกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าอันนี้เนี่ยจะดีจริงหรือเปล่าแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องอ้วนเด็กอาหารเม็ดกันไปเลยนะคะดูสิคะพี่พิมพ์สวยไหมสวยผอมไหมผอมเพราะอะไรผัวขังไว้ในบ้าน <laughs> จบไปดูเลยค่ะวันนี้แต่งหน้าอย่างไรให้ขายของดีๆนะคะ คุณลูกค้าก็คุณลูกค้า รับบทนางขายของ <laughs> ถามว่าทำไรอาติดสกอตเทปตาสองชั้นก่อนใครที่มีปัญหาบอกว่า MadamPam ค้าช่วงนี้ค้าขายไม่ค่อยดีเลยค่ะแต่งหน้ายังไงให้ขายของดีๆอ่ะวันนี้จัดให้แล้วนะครับวันนี้เราจะนำเสนอว่าแต่งหน้าเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ยุติธรรมแต่งเป็นบาวุจิ้นเหรอ <laughs> พักก่อนอาติดสกอตเทปตาสองชั้นนะคะตาเราจะได้ดูเป็นคนที่สวยแล้วก็ดูที่มีความน่าเชื่อถือนะคะแต่งหน้าไปขายประกันแต่งหน้าไปขายอะไรได้หมดค่ะทุกคนค่ะจัดไปเลยค่ะแต่ถามว่าขายได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ <laughs> แต่ก่อนอื่นค่ะขายของกันหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทซื้อที่ไหนคะ MadamPam ซื้อที่กูเนี่ยแหละอืมจบนะ เอาละค่ะคุณลูกค้า สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาบอกว่าหน้าเหี้ยหน้าเหี่ยวหน้าไม่สวยหน้าไม่เป๊ะหน้าไม่ปังหน้าเป็นด่างเป็นดำเป็นดวงเป็นเกลื่อนเป็นกลากเป็น สรุปหน้าเหี้ยง่ายๆนะคะมอไซค์มาอีกแล้วรอก่อนรอก่อนได้บ้านมาเลยนะมึงอ่ะนะนะนะ รถหวอมาอีก <laughs> ดีเดี๋ยวทำงานไปนะคะเออ การปกปิดของเราไม่จำเป็นต้องหนาอีกต่อไปด้วยการใช้นี่เลยค่ะ Lohasys นะคะเป็นแป้ง cushion นะคะ cushion ตัวนี้เนี่ยไม่มันบางเบาเนียนนุ่มแต่ถามว่าเลิศไหมเลิศมากนี่ถามว่าหน้าด่างๆพี่ชีต้าใช้หน้าเนียนเลยอืมตอแหลล่ะโฆษณาเกินจริงไปลงไป Lohasys เนี่ยมันเลิศมากมันดีมากมีทั้งหมดสองเบอร์ค่ะอ่ะตัวนี้นะคะเราจะแต่งหน้ากันให้สวยนะคะและก็ไม่ดำเป็นเปาบุญจิ้นอย่างนี้นะคะอ่ะเราจะมาใช้ cushion ของเรากับเบอร์สองสามสำหรับผิวสองสีผิวคล้ำนะคะอ่ะกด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 ไปค่ะแล้วเราจะให้ดูประสิทธิภาพความปกปิดและทาปุ๊บเนี่ยหน้าเนียนเด้งปั๊บเลยจ้ะอ่ะดูใครหน้าหมองหน้าคล้ำเนี่ยทำให้ปรับให้สภาพสีผิวเนี่ยขาวขึ้นอีกหนึ่งระดับอ่าเน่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 พร้อมกับเนื้อเนียนนุ่มและก็ชุ่มชื้นพร้อมกับกันแดดข้างในด้วยนะคะแต่ถามใส่อะไรบ้างไหมรู้ค่ะอ่านแล้วนะคะแต่ถามว่าคนดูสนใจไหมไม่สนใจค่ะใส่ไข่มุกบุษราคำอะไรก็ไม่รู้บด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 ใส่ผสมนะคะอันนี้เราไม่สนใจเท่าไหร่นะคะเพราะเขาบอกว่าช่วยปรับปรุงและฟื้นฟูสุขภาพผิวด้วยโอ้ คือดีขายเท่าไหร่ขายแค่พันห้าร้อยกว่าบาทโอ้ราคาเบาๆนะคะบอกไว้เลยว่าดีงามพระรามแปดเอากดกดกดไปดูค่ะใครที่มีปัญหาหน้าเหี่ยวบอกว่าทาแป้งเยอะไม่ได้เลยค่ะไม่ชอบทาหนาค่ะใช้ cushion ตัวนี้ค่ะสวยเลิศ perfect เบอร์สองสามสำหรับผิวสองสีเบอร์สองหนึ่งสำหรับคนผิวขาวผิวอมชมพูผิวอมผู้ชายหรือผิวอะไรก็ได้เลือกซื้อกันเอาเองแล้วกันนะคะกับแป้ง Lohasys <laughs> ดูสิคะหน้าด้านนี้ทาแล้วด้านหน้านี้ยังไม่ได้ทาเฮ้ยคุณดีงามไม่ต้องทาแป้งก็ได้นะผู้ชายใช้ก็ได้นะจ๊ะผู้หญิงใช้ก็ได้กระเทยใช้แล้วมีผัวเลย <laughs> อ่ะลูกค้าขาดูนะคะดูค่ะทาแป้งตัวไหนให้โดนปั้มล่ะคะบอกไว้เลยค่ะทาตัวนี้ปุ๊บเนี่ยโดนปั้มปั๊บเลยสำหรับใครที่ไม่มีผัวนะคะอาเสร็จปุ๊บไปนั่งอยู่หน้าบ้านถามไปนั่งทำไรดักรอมอเตอร์ไซค์ค่ะเจอคนไหนถูกใจวิ่งตัดหน้ารถเลยค่ะรถล้มปุ๊บขึ้นคล่ำเลย <laughs> ดีไหมเนี่ยอยากทำตามก็ทำตามนะคะอะไรใช้ไม่ได้ก็อย่าทำตามค่ะอ่ะและหลังจากนั้นค่ะเรามาลองใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งกันดูนะคะอ่ะกดกดกดไปธรรมดาเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าแป้ง cushion ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องน้ำมันเยอะมีปัญหานั่นนู่นนี่นะคะแต่วันนี้เรามาใช้ Lohasys กันเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราแบบว่าสวยเป๊ะปังโดนปั้มโดนเยโดนสนั่นโดนย่ำยีจนร้องขอชีวิตทั้งคืนเพราะอะไรสวยแต่หน้าถามตัวอ้วนเหมือนเดิมไหมอ้วนเหมือนเดิม <laughs> เราก็เลยใช้ตัวนี้นะคะเราวันนี้เราใช้เบอร์สองหนึ่งกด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 ไปให้ทั่วใบหน้านะคะแล้วใครบอกว่าทาแป้งแล้วหน้าเหี่ยวตัวนี้รับประกันค่ะหน้าไม่เหี่ยวค่ะหน้าสวยหน้าเป๊ะหน้าปังค่ะแต่ถามว่าจมูกโด่งขึ้นไหมตาโตขึ้นไหมอืมไปหาหมอนะคะแต่ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยได้อะไรช่วยเรื่องผิวนะคะดูสิอืมไม่สวยจริงอ่ะไม่บอกต่อนะจ๊ะ และหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาท MadamPam คะแต่งหน้าเนื้อนานมากเลยทาแป้งกว่าจะถมกว่าจะทับกว่าจะเป๊ะกว่าจะปังเนี่ยต้องใช้เวลาหนักมากบอกไว้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยเราได้ประหยัดขึ้นเวลาขึ้นอีกเยอะเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบความชุ่มชื่นแวววาวไม่หนานี่ไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าใครค่อนข้างหน้ามันมากนะคะแนะนำให้ใช้แป้งฝุ่นค่ะกับพู่กันขนน้ำมันช้างแมมมอสค่ะอ่ะแต้มๆแล้วก็ปัดปัดไปเบาๆเราจะเอาความมันบนใบหน้าออกไปนะคะแต่ถามว่าทาแล้วมันมันวอกไหมไม่มันไม่วอกนะคะสวยดูผิวสุขภาพดีนะคะคุณลูกค้า เลิศมากอาทาไปค่ะราคาพันกว่าบาทสวยเวอร์
คุณแพมลี่พาย
อะไรคะ
ผมขอเล่นเกมนะ
เล่นเกมอะไรคะฉันไม่ใช่ของเล่นของคุณนะคะ
เล่นเกมคอมนี่แหละ
เอาเลยค่ะตามสบายเล่นเสร็จปุ๊บมาเล่นกูต่อด้วยนะ
เพราะว่า ก็ขอเล่นเมียแล้วเมียบอกว่าเกมชำรุดอย่างเดียวเลย
เอาล่ะดูสินี่คืออิทธิฤทธิ์ของแป้ง Lohasys เพราะอะไรทาปุ๊บผัวยูชวนเยเย่เลยเยเย่มาลูโกโป๊ะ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 ชึ่ง อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้เฉดดง shading ได้ตามปกติเลยและที่สำคัญค่ะดูเป็นผิวไหมดูเป็นผิวและก็ดูกระจ่างใสนะคะแล้วถ้าใครเนี่ยมีปัญหาบอกว่า MadamPam คะพี่ทาเท่าไหร่พี่ก็ไม่สวยค่ะเออแนะนำว่าไปหาหมอนะคะบางทีทาแป้งอย่างเดียวอาจจะช่วยไม่ได้นะคะหนังหน้าเนี่ย MadamPam บอกไว้เลย confirm ที่ทาแล้วหน้าสวยมากผิวดีมากแต่แกนจมูกเหรอคะยังแบนเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แล้วก็ shading ไปเบาๆวันนี้เนี่ยเราจะแต่งหน้าเป็นคนดีดูไม่เป็นกะหรี่ตาครีอีกต่อไปที่สำคัญไปยืนแถวสวนลุมก็ไม่มีใครซื้อเพราะอะไรดูเป็นคนดีไม่ดูไม่เป็นกะหรี่นะคะ <laughs> อ่ะแต้มไปค่ะแต้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะนี่ราคา พันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยคือดีงามเราบอกไว้เลยว่า Lohasys เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าว้าวมากเอาละค่ะและการ shading จมูกของเราด้วยแปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทของ MadamPam น้ำดีงามพระรามแปดเพราะว่าเราจะขายของให้ดีใช่ไหมคะเราต้องแสดงความเป็นตัวบุคคลที่ชัดเจนเพราะถ้าเกิดไม่มีแกนจมูกก็คิดว่าเราหายใจทางเหงือกหายใจทางผิวหนังดูเราเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำดังนั้นเราเลิกเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะด้วยการ shading จมูกด้วยแปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทของ MadamPam แป้งค่ะแป้งค่ะคุณลูกค้าบอกไว้เลยว่ามันดีงามพระรามแปดตรงไหนตรงที่ว่าเป็นแป้งสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยทำจากผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกซึ่งเราแน่นอนได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยไม่ขึ้นผื่นไม่อะไรอย่างแน่นอนแพมลองใช้มาเนี่ยประมาณสองสัปดาห์เนี่ยคือรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เนี่ยชอบเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบว่าขอแนะนำแล้วก็สนับสนุนคนดูเลยว่าซื้อเลยค่ะซื้อเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาเบาๆแต่เราใช้งานได้ดีงามใช้เป็นเดือนก็ยังไม่หมดค่ะถ้าเกิดว่าหน้าใหญ่มากเนี่ยอาจจะใช้เดือนเดียวหมดแต่ถ้าเกิดว่าหน้าเล็กเนี่ยก็ <laughs> ใช้ได้นานกว่านั้นนะคะเอาล่ะเมื่อกี้เนี่ยทาไฮไลท์เนี่ยไม่ค่อยดุ้งเลยแม่อ่ะเรามาใช้เบอร์สองหนึ่งอีกทีเบอร์สองหนึ่งก็จะเป็นสีวานิลานะคะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยสวยใส bright เวอร์ด้วยแป้ง cushion ทาให้หน้าแบบว่าฉ่ำๆวาวๆไปเลยจ้ะแม่จ๋าสวยและปกปิดในขั้นตอนเดียวนี่ใช้เป็นไฮไลท์ได้นะคะช่วยทำให้หน้าเนี่ย ดูผิวเรียบเนียนและก็กระจ่างใสดูนะคะ คุณคะดูค่ะดูค่ะแหม MadamPam คะใช่สิคะก็ MadamPam เนี่ยรูผิวละเอียดมาก ไม่มีหลุมอุกาบาตเหมือนพี่ พี่คะของพี่นะแค่หลุมจริงๆเนี่ยของหนูว่าเป็นอุโมงค์เลยนะคะ นี่แป้งตัวนี้ช่วยได้ค่ะสองสีค่ะเบอร์สองหนึ่งและเบอร์สองสามค่ะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองก็พอแล้วปะวะเออ แต่เขาบอกว่ามาจากเกาหลีเลยนะอืม อ่ะและถ้าอยากขายของแล้วก็แต่งหน้าอย่างไรให้ขายของดีๆนะคะ บอกไว้เลยค่ะ เรามีสุดยอดนักการขายคือน้องพิมพ์ริพายค่ะ และพิมพ์พิมพ์เหมือนกันค่ะ พิมพ์นาคมายค่ะเลือกเอาเลยนะคะ ว่าอยากจะสวยแบบไหนนะคะ เราเริ่มจากการใช้ดินสอ ห้าสิบ บาทนะคะ ด้วยการใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ เพราะพิมพ์นาคมายบอกว่าถ้าใช้สีดำเนี่ยมันดูไม่ละมุนดูไม่ soft นะคะอ่ะ MadamPam ก็เลยเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะอ่ะปัดไปค่ะ ปัดไปก่อนค่ะ เดี๋ยวอ่อนเองนะคะอ่ะทาไปค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นค่ะ เราค่อยเพิ่มเติมขึ้นไปนะคะเอาละค่ะและหลังจากนั้นเรามาใช้ฝุ่นปัดคิ้วนะคะ ปัดฝุ่นคิ้วไปนิดนึงเพราะว่าอะไรคะทั้งสองคนนี้เนี่ยคิ้วจะค่อนข้างเข้มนะคะ ความสวยของเราเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าแต่งหน้าให้เป็นคนดี เพราะว่าอะไรคะดูซื่อตรงต่อลูกค้านะคะ ดูไม่คดดูไม่โกงดังนั้นนะคะ คุณขาใช้ปากกาดำค่ะ แต้มดวงจันทร์ไปที่หน้าผากนะคะ เลือกเอาว่าจะเป็นเซเลอร์มูนหรือว่าจะเป็น <laughs> บาวุนจิน <laughs> เอาฝุ่นปัดคิ้วปัดไปเลยค่ะ เอาละแล้วถ้าใครเนี่ยที่ขายของอยู่ตามตลาดนัด หรือว่าขายของอยู่แบบว่าเป็นร้านเอาดงเอาดออะไรอย่างเงี้ยแพมขอแนะนำเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ และที่สำคัญค่ะ เศรษฐกิจอย่างนี้มีปัญหากันค่อนข้างเยอะ เราก็แต่งหน้าให้สวยไว้ก่อนเพราะอะไรคะ ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขายของเนี่ยบอกไว้เลยว่าถ้าเราใส่ใจลูกค้าเนี่ยมันจะยังดีมาก นี่เคย เคยไปกินร้านนี่นี่ร้านเออเขาเรียกอะไรนะข้าวแกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่อะไรก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่รู้ๆคือพนักงานค่ะไม่สนใจกูเลยค่ะ กูเท่าไปเสร็จปุ๊บบอกซื้อแกงกะหรี่หน่อยค่ะนั่งเล่นเกม ดังนั้นการจะขายของเนี่ยถ้ามีลูกค้าเอ่อถ้ามีลูกจ้างดีเนี่ยก็ดีไป แต่ถ้ามีลูกจ้างเหี้ยก็เหี้ยไปนะคะ คุณจะขายได้ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยสวยและก็เชื่อมั่นในตัวเรานี่เลยค่ะขายของอีกแล้วค่ะ เอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะ เรามาใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เป็นสีน้ำตาลเข้มๆอ่ะแต่ว่าเราจะมางัดเบ้างัดบล็อกทำให้ดูว่าดูตาโตขึ้น แต่ว่าไม่เข้มมากนะคะ ด้วยการใช้ดินสอสีน้ำตาลเนี่ยเขียนเป็น guideline นะคะ เราจะมางัดเบ้ากันนะคะอ่ะดูค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมีความเป็นสายฝอเบาๆ เพราะว่าอะไรคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่เราขายกันในวันนี้ <laughs> รับบทนางขายของ เราก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรก็แต่งกันเป็นแบบว่าสายเกาหลีกันแล้ว เราก็เป็นสายฝงสายฝอบ้างอะไรบ้างนะคะ หลายคนเอออยากเป็นเกาหลีค่ะเกาหลีเกาหลีเกาหลีแต่หน้าเหมือนผีก็ไม่ได้นะคะอ่ะแต้มตาล่างไปด้วยเช่นเดียวกันกับคุณขาเอาแต้มไปค่ะ แล้วสำหรับใครที่ถามบอกว่า MadamPam คะหน้าพี่แพ้ง่ายมากเลยค่ะเห็นผู้ชายปุ๊บก็แพ้เลยค่ะไม่ใช่แพ้ใจนะคะบอกไว้เลยว่าถ้าคุณเกิดอาการแพ้เนี่ยก็แนะนำว่าให้กินเซติซินก่อนแต่งหน้าหรือบางคนบอกว่าพอทาแป้งปุ๊บเนี่ยหน้าเป็นผดเป็นผื่นเลยซึ่งอะไรหน้าเนี่ยมีความไวต่อเครื่องสำอางนะคะผิวแพ้ง่ายหรือเป็นปัญหาอะไรทุกอย่างเนี่ยควรใช้รองพื้นสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะก็คือ Lohasys นะคะ Lohasys นะคะบอกไว้เลยตัวนี้เนี่ยทาปุ๊บนะคะหน้าเราก็จะด้านขึ้นหน้าเราจะไม่แพ้อะไรเลยนะคะยิ่งด่ากับใครเนี่ยก็ชนะไม่ต้องกลัวแพ้อะไรใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นผู้ชายด่าอยู่ข้างๆเนี่ยน้ำลายกระเด็นเต็มหน้าแพ้ไหมไม่แพ้แล้วถามว่าทำยังไงคะว่าถ้าเกิดว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วไม่แพ้เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้รองพื้นตัวนั้นแล้วเราจะใช้กับอายแชโดว์หรือปัดแก้มหรืออะไรก็ได้โดยที่หน้าเราเนี่ยได้เคลือบกับรองพื้นที่เราไม่แพ้ไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นคราวนี้เนี่ยคุณจะใช้อะไรก็ได้ไม่แคร์เพราะอะไรคะมี Lohasys เนี่ยรองพื้นอยู่แล้วนะคะจะขายของให้มันดีๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าแต่งหน้าให้ดูแบบว่าเป็นคนดีดูเป็นผู้ดีดูแบบว่าไม่คดไม่โกง <laughs> ดังนั้นใช้อายแชโดว์ห้าสิบบาทหกสิบบาทพออันนี้เนี่ยซื้อจากไหนคะอ๋อซื้อที่ร้านไดโซหกสิบบาทใช้ยังไม่หมดสักทีหนึ่งนะคะอ่ะเราใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะทาทับไปที่สีน้ำตาลดำไปก่อนอ่ะทาเป็นอย่างนี้นะคะให้ดูเป็น guideline ให้ดูตาโตๆนะคะลูกค้าจะได้เห็นแล้วเราคิดว่าเราเป็นเกโรโร <laughs> เกโรโรคืออะไรกบตัวใหญ่ๆตาโตๆนะคะซึ่งหมายความว่าอะไรพอตาโตเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะได้คิดว่าเราดีใจนะคะแบบว่าเห็นลูกค้าปุ๊บคุณพี่คะสนอะไรดีคะเอาอะไรดีคะซื้อไหมคะซื้อเลยค่ะคุณพี่น่าอีดอกมีความ นะคะอ่ะแต้มไปค่ะแต้มทาทับงัดเบ้างัดบล็อกไปนะคะอ่ะดูกับคุณลูกค้าดูสิคะตาเต็มสองชั้นทันใดนั้นเลยนะคะงัดไปซิอืมแต่ถามว่าเนี่ยเคยไปซื้อนะว่าล่าสุดเนี่ยไปแพลทินัมเคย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 ไปขออนุญาตแบบว่าจะไปขอไปถ่ายวิดีโอที่แพลทินัมว่าเราไปช้อปปงช้อปปิ้งอะไรเงี้ย เรื่องมากทำนู่นทำนี่เยอะช่างแม่งมันไม่ถ่ายแล้วอ่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะใช้สีที่อ่อนขึ้นนะคะเป็นโทนสีส้มค่ะทาไปค่ะเราจะได้ดูแบบว่าเป็นผู้รับมากดีผิวลูกคุณหนูผิวสวยดูดีเฮ้ยแต่เอาจริงๆเนี่ยพอถ่ายตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆนะคะตาเนี่ยดูดีมีมิติหน้าเนี่ยผิวเนียนสวยรูขุมขนฟิตกระชับมากเลยค่ะMadamPam คะแล้วมันจะส่งผลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะเนี่ยถ้าหน้าอยากดูฟิตอย่างนี้เนี่ยรูขุมขนฟิตแล้วรูนะคะช่วยได้ไหมไม่ช่วยนะคะดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ไปยันฮีไปหาหมอแทนนะคะไป repair เลยค่ะ <laughs> เนี่ยอ่ะ repair ได้เฉพาะหน้านะคะส่วนด้านล่างเนี่ยเว้นวรรคพักไว้ก่อนนะคะเอาแต้มไปค่ะอ่ะแล้วก็ปัดให้ฟุ้งนะคะอ่ะดูสิคะสวยไหมสวยดูตาโตขึ้นมาเลยนะคะดูมีความใส่ใจกับลูกค้าพอเดินผ่านปุ๊บพอไปเห็นปุ๊บอืมตาตกใจตลอดเวลา อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราใช้ Eyeshadow Glitter นะคะที่เป็นสีทองอันนี้เนี่ยเราก็ซื้อมานานแล้วถามว่าทำไมไม่ใช้บ้างล่ะคะอ๋อพอดีเพิ่งเจอ <laughs> เอาทาไปที่เปลือกตานะคะให้เป็นเงาเงานิดนึงค่ะตาเราจะได้ดูแบบว่าเป็นสองชั้นสองมิติอ่ะทาไปนี่แล้วถามว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าทำไม MadamPam ไม่ไปถ่ายที่นั่นที่นี่ที่นู่นบ้างล่ะคะการไปถ่ายงานหรือถ่ายคลิปวิดีโอแต่ละที่เนี่ยเราต้องทำเรื่องขออนุญาตซึ่งบางที่เนี่ยก็ง่ายง่ายบางที่นี่เรื่องมากชิบหาย present ให้ฟรีแล้วโอ้ยเยอะรำคาญก็เลยไม่ไปถ่ายนะคะเหมือนกับตอนที่ไปที่แพลตินัมเนี่ยเขาถามก่อนเลยนะว่าถ้าคุณมาถ่ายคุณจะทำอะไรให้ดิฉันบ้างฉันจะได้รับอะไรคุณจะ present สินค้าอะไรคุณจะมาขอทำอนุญาตทำที่ถ่ายทำ สรุปพอไปถ่ายจริงๆไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยนะคะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยหลายๆที่เราก็เลยคิดว่าแบบมันน่าไปอ่ะเราก็เลยคิดว่าเออไปตามตลาดนัดดีกว่าไม่ต้องทำเรื่องขออนุญาตดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำแล้วพอเสร็จปุ๊บรีวิวเสียเสียหายหายปุ๊บอืมโดนฟ้องนะคะดังนั้นเนี่ยการรีวิวในห้องเนี่ยดีที่สุดเพราะอะไรบ้านกูกูทำอะไรก็ได้ <laughs> เอาละค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเรามาเขียนอายไลเนอร์เลยนะคะเนี่ยตั้งแต่นั่งแต่งมาเนี่ยหน้าไม่มันเลยนะคะทั้งๆที่หนักมากนะคะถามว่าทำไมหนักมากคะก็คือตอนนะคะ MadamPam เป็นโรคอะไรคะอ๋อเป็นโรคลงตับค่ะอ่าดูนะคะอ่ะตอนนี้เนี่ยตาเริ่มโตมากเลยอ่ะโอ้คุณดีแต่งหน้าอย่างนี้เนี่ยยังไงก็โอเคนะคะนี่คราวหลังนะถ้าไปนะเจอแบบว่าลูกน้องพม่าแบบน่ารักน่ารักเนี่ยโอเคนะกูให้ตังทอนยี่สิบบาทนะเอาไปเลยเอาไปกินข้าวกินขนมเลยนะคะให้ทิปไปเลยแต่บางทีเนี่ยเจอแบบไม่น่ารักอ่ะเล่นเกมเล่นมือถือนั่งคุยกับผู้ชายบางทีนี่แบบว่าซื้อหน่อยค่ะบัดนั้นไปแพลตินัมไปแพลตินัมเสร็จปุ๊บน้องคะอันนี้มีไซส์ใหญ่ไหมคะ เชิด ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องใช่ไหมแหมเจ้าของร้านแล้วมาขายได้ยังไงนะคะกูก็รำคาญอยู่พักหนึ่งกูก็ถามว่าขายไหมคะเงียบมึนคุยโทรศัพท์ต่อค่ะ ขายไหม เนี่ยต้องตะโกนอย่างนี้นะคะสามล้านเจ็ดล้านหันมาดูหมดเลยค่ะซึ่งหมายความว่าอะไรคะกลางเหรอคะ MadamPam ไม่ได้กลางค่ะด่าค่ะ <laughs> มันต้องเจอกูนะคะถ้าเจ้าของร้านมาดูกล้องวงจรปิดจะได้เห็นความของมันนะคะลูกค้าที่ดีเนี่ยเราก็มีเยอะลูกค้าที่ก็มีเยอะบางทีเนี่ยเลือกสามวันเจ็ดวันไม่จบไม่จบไม่สิ้นจะเอานู่นจะเอานี่จะขอต่อราคาคุณหญิงแม่นั่นนู่นนี่ทะเลาะกันแบบว่าโอ๊ยกับคุณลูกแม่จะเอาลูกไม่เอาแต่ถามว่าซื้อให้ใครซื้อให้ลูกอ่าทะเลาะกันไม่จบกูจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บกูเดินกลับมาอีกรอบซื้อสามร้อยนั่นน่ะต่อกันอยู่นั่นน่ะ <laughs> นะคะดังนั้นเนี่ยก็สู้ๆกันแล้วกันนะคะสำหรับยุคโควิดแบบนี้นะคะเอาละค่ะเราจะมาพูดกันถึงว่าหลายคนเนี่ยกลัวแพ้กับการใช้เครื่องสำอางราคาเบาๆเพราะว่าเครื่องสำอางราคาเบาๆเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเขาผสมอะไรบ้างดังนั้นเลือกที่ไม่ต้องถูกมากนะคะการป้องกันการแพ้บนใบหน้าของเราเนี่ยสามารถทำอย่างไรได้บ้างด้วยการใช้แป้งคุชชั่นนี่แหละค่ะหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณใช้แล้วไม่แพ้กรุณาค่ะเลือกใช้ตามนั้นนะคะอ่ะเรามาปัดแก้มกันนิดหนึ่งนะคะเราใช้สีส้มค่ะปัดไปค่ะที่โหนกแก้มนะคะอ่ะแต่งไปก่อนค่ะเพราะอะไรคะ แดดร้อนเดี๋ยวอ่อนเองเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยลูกค้าเราก็แบบว่าเรื่องมากไงเราก็เลยแบบว่าไม่มีเวลาแต่งนงแต่งหน้านะคะวันวันนี้เนี่ยแต่งให้เข้มไปเลยแล้วก็นอนพรุ่งนี้ตื่นมาเนี่ยสวยพอดีนะคะดังนั้นเนี่ยแต่งหน้าครั้งเดียวอยู่ได้สองวันนะคะอ่ะแต้มไปค่ะอย่าได้แคร์ค่ะอ่ะดูอ่ะใส่สีชมพูผสมไปนิดนึงเราจะได้แบบว่าหวานๆนะคะดังนั้นหน้าMadamPamไม่แพ้เพราะอะไรหนึ่งหน้าด้านค่ะสองผิวเราไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีเนี่ยเราแต่งหน้าอยู่ทุกวันการแต่งหน้าทุกวันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าหน้าจะไม่แพ้นะคะมีบางช่วงเนี่ยแพมพักผ่อนน้อยก็จะค่อนข้างแพ้นะคะแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยไม่แพ้เพราะอะไรนี่เลยค่ะ Lohasys ค่ะช่วยได้จริงๆนะคะ ซื้อเลยค่ะของดีจริงนะคะอาแต้มไปนี่สังเกตเห็นไหมหน้าไม่แคลกหน้าไม่แตกหน้าไม่มันเลยแล้วถามว่าวันนี้เนี่ยทำไมMadamPamหน้าไม่มันเลยคะอ๋อถึงแอร์เสียแต่หน้าเราก็ยังเป๊ะได้เพราะอะไร Lohasys ค่ะเอออ่ะติดสกอตเทปเอ้ยไม่ใช่ติดขนตาปลอมไปเลยค่ะอยากติดก็ติดนะคะถ้าแต่งหน้ายังไงให้ขายของดีๆเนี่ยก็ต้องติดให้สวยไว้ก่อนนะคะบางทีเนี่ยเงาหน้าไม่สวยไม่เป็นไรค่ะขายของไม่ดีแต่เรามีผัวกลับบ้านค่ะ เอาสิสวยขนาดนี้ขายของไม่ได้ให้มันรู้ไป อ่ะเรามาทาลิปสติกกันนิดนึงวันนี้เราเลือกใช้ทีฟาร่านะคะของแฟนคลับเราส่งมาให้นะคะอาละทายค่ะให้เนียนให้เป๊ะให้ปังนะคะแล้วใครบอกว่าทาลิปสติกแล้วชอบแพ้นะคะบางทีเนี่ยการแพ้ก็ทำให้แบบว่าหน้าเราเนี่ยไม่สวยไม่เป๊ะไม่ปังนะคะเราเลือกได้ค่ะด้วยการนี่เลยค่ะใช้ cushion เนี่ยค่ะทาไปก่อนนะคะเพื่อป้องกันการแพ้นะคะMadamPam คะแล้วMadamPamเคยแพ้ไหมคะถ้าแพ้เนี่ยกูตายไปนานแล้วนะคะ <laughs> ใช่ค่ะวันนี้เราชื่อรักใช้สีส้มๆนุดโนตนะคะอาทายค่ะเป๊ะไหมเป๊ะเออนี่เลยค่ะแต่งหน้าอะไรคะโทนพิมพ์ริพายขายทุกอย่างค่ะ <laughs> รับน้ำปลาร้าไหมคะรับน้ำพริกไหมคะ <laughs> ขายแต่น้องพิมพ์เนี่ยเขาขายแบบว่าสะใจมากจริงๆนะคะMadamPamเนี่ยลอกเลียนแบบยากมากอืมถามว่าหน้านี่ฮะหมอเดียวกันหรือเปล่ายังไม่เหมือนค่ะ อ่ะดูได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ก็น่าจะขายของได้นะคะอ่ะใส่ติ้นเข้าไปข้างในนิดนึงให้ดูแบบว่าน่ารักน่ารักเอออ่ะเห็นไหมแล้วพอเวลาเราทา cushion ไปที่ปากเนี่ย Lohasys เนี่ยมันช่วยได้ตรงที่ว่าลิปสติกหนึ่งสีไม่เพี้ยนสองปากไม่คล้ำปากไม่ดำปากไม่หมอง confirm ค่ะ และที่สำคัญค่ะลิปสติกติดทนด้วยนะคะ เราเพิ่มเทคนิคการขายด้วยการอะไรคะแต่ง อือหือมอใส่จ้า อ่าดีค่ะเอาอีกค่ะอ่ะเราเพิ่มเทคนิคการขายนะคะดูให้เราเป็นคนตั้งใจทำงานด้วยการทำให้หน้าเราเงาเงาเหมือนกับว่าเหงื่อออกเยอะด้วยการใช้ไฮไลท์ <laughs> อ่ะฟันเหลืองฟันแดงหมดแล้วอ่ะแต้มไปที่ปลายจมูกนะคะอ่ะแล้วก็โคนคิ้วเลยนะคะปัดไปที่โหนกแก้มเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะอ่ะดูนะคะอ่ะดูค่ะคุณลูกค้าของมันดีเยี่ยมของมันดีมากนะคะอ่ะดูนะคะดูนะคะ อ่ะอย่านะคะอย่านะคะอย่าทาเยอะเกินค่ะ อืมสวยยังสวยยังอ่าหน้าผากต้องเงานิดนึงโหงวเฮ้งจะได้ดีๆนะคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยจ้ะอืมแต่ถ้าอยากสวยนี่เลยค่ะ Lohasys นะจ๊ะอย่าลืม และหลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้เพิ่มโหงวเฮ้งให้ดูสวยดูแพงดูดี ด้วยการใช้ แฮชาโดว์ หนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะ ซื้อไหมคะ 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 ซื้อเลยค่ะ ราคาสามร้อยบาทก็สวยได้หน้าผากจะโค้งจะมนจะเรียวจะงามหน้าผากไม่ใหญ่ไม่เวอร์ค่ะบางทีเนี่ยลูกค้าก็อาจจะหนีออกจากร้านได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าหน้าผากคุณนะคะเงาแล้วก็สะท้อนให้ลูกค้าแสบตาทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยแสบตาอยู่ร้านนี้แล้วซื้อของไม่สนุกเลยนะคะดังนั้นเนี่ยซื้อแฮชาโดว์ไปแต้มหนังหัวค่ะเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะได้ลูกค้าซื้อของง่ายนะคะเอาแค่แบบนี้พอนะคะดูแล้วสบายตาค่ะแม่ค้าเชียร์อะไรอะไรลูกค้าเชื่อหมดค่ะดังนั้นเนี่ยแต้มไปเลยค่ะแฮชาโดว์ค่ะนี่มันสรรพคุณของสินค้าเหรอ ค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคที่แบบว่าสวยปังเป๊ะสำหรับสาวผิวแพ้ง่ายและก็ขายของดีๆนะคะผลิตภัณฑ์สำหรับผิวสาวแพ้ง่ายก็นี่เลยค่ะ Lohasys ค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สำหรับการสั่งซื้อไว้ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ถ้าผิวแพ้ง่ายหน้าไม่ด้านใช้นี่เลยค่ะ Lohasys ค่ะและสำหรับคนหน้าด้านก็จะทาได้ด้วยความสวยเป๊ะปังอลังเวอร์และคนแก่อย่างเราก็ต้องสวยไปด้วยกันนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจุ๊บๆค่ะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ค่ะ